ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องมหาเฮงพาม่วนนะครับเนาะอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนนะครับเด้อเอามื้อนี้ไปฟังอ่าแนวทางของอ่าแม่สมพรกับอ่าแม่ครูหอมหวนเนาะครับเนาะอ่าเพิ่นเล่าที่ไปที่มา ว่าสิบสี่เพิ่นได้มาแต่ไสนะครับเนาะเอาเบิ่งคลิปให้จบนะครับเด้อ อ่าเพิ่นสิเว้าสู่ฟังว่ามาแต่ไสเพิ่นซื้อจังใดเพิ่นจังที่มั่นใจแท้เนาะครับเนาะแล้วก็ อ่าตามต่อด้วย งวดที่จะถึงนี้นะครับเด้อเบิ่งให้จบครับผมอ่าแอดมินมีแนวทางมาฝากเนาะครับเนาะ อ่าเบิ่งให้จบเพราะว่ามีแนวทางครับผมเพื่อ เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับเด้อแอดมินบ่อยากให้พลาด อ่าไปรับชมบรรยากาศนำกันครับผม เน้นย้ำคือเบิ่งคลิปให้จบนะครับเด้อคลิปนี้ครับผมอ่าเพื่อนั่นแหละครับผมอยากให้มีโชคมีชัยไปนำกัน เนาะครับเนาะตามนั้นครับไปรับชมบรรยากาศนำกันนะครับ
สมพรซื้อนั่นน่ะ ถือกในบ่ว่าซั่น โทรมาคุย
โทรมาเอาไหมว่าคะตอนนั้น
บอบอโทรโทรโทรมาถาม
โทรมาถามก่อน
ว่าถามปู่ให้แน่ว่าสมพรซื้อไว้คักแล้วน่ะเอาไว้ทั้งหิงเลยถือกในบ่ บ่ว่าซั่นโอ้ย
มันอยากหงายหลังระวังบ่
ปู่บอกว่าบ่
โทรมีคนโทรมา
เขายัง เขาเขาเขายังบ่ทันได้
หนูไม่ป้าตั้งลูก
เขายังบ่ทันได้เลยว่าซั่น
เออเออลืมไปลืมไปอืมอืมแค่ลืมไป
เขา เขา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 ยังบ่ทันได้เลยว่าซั่นปู่ว่า
ครับผม
อ้าวซื้อเป็นหอบสามสี่ร้อยใบตายแล้ววะ เอาปู
อืม
มันสิออกตัวกลับติ
อืม
เออว่าสั่นว่าอ้าวไปเอาตัวกลับมาอีกหน่อยนึงอ้าวเพราะฝันก็บ่เห็นว่าจังใด
ครับผม
บ่ทันแล้วอันเด้ผู้จัด
อ้าว ที่นี่คือทะแม่งทะแม่งปูคือว่าจังซี่มาหาปูก่อนบัดนี้
ครับผม
อืมค่ะ
มาหาปูก่อน
เอาหยัง
มาฮอดปูก็แกงหัว บ่
บัว
บ่ลูกบ่อ้าว พ่อกระถีบรถเป็นหยังว่าสั่น สิถีบจังได้ไปบ้าอยู่แต่หาสามน่ะว่าสั่นแล้วว่า ไปบ้าอยู่แต่หาสามน่ะ
อืม
เขาบ่ให้ออก
เออเขาบ่ให้ออกว่าสั่นว่า
มาที่แรกเขาสิออกอยู่
ที่แรกเขาสิให้ออก
อื
ที่นี่เขาบ่ให้ออก
ม
ที่นี่เราว่าวางเลย เอา ห้าปากก็พอมะ เพิ่นอยากได้สุด คนจีนนั่นน่ะว่าสั่นระวางสิ
สุดคือสุดของ
สุดแบบไหนล่ะพ่อว่าสั่นแต่ตอนที่แรกเรายังบ่เบาของเต้แล้วว่าเป็นแขนกระบอกนี่ อ่าเป็นคอมาแล้วเว้า จะเอาให้พ่อได้บ่ว่าสั่นว่าเนาะจะเอาให้พ่อได้บ่ ได้พ่อเอาได้มันมันเป็นแบบไหนล่ะพ่อ ที่นี่เราก็เฮ็ดทาให้เบิ่งแขนยาวซำนี้เป็นคอลงมาแล้ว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 มองนี่เป็นเป็นแบบว่ายาว ไปหาก็หาบ่ได้ นี่นะไปได้สุดอันแรกมาคืออันนั้น
ค่ะ
ซื้อมาแล้วมันบ่แม่นลูกว่าซั่นว่า
บ่แม่น
บ่แม่นลูกเอาบ่แม่นเฮ็ดจังไดล่ะพ่อเออเดี๋ยวพ่อจะเอาไปการันตีเพิ่นไว้ก่อนไปไปไปแบบว่าเอาเอาเอาไปไว้มักบ่มักก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอามาหาให้ถูกใจจะแล้วแหละว่าซั่นว่า พอแล้วเอามาเอามาแล้วบ่แม่น ที่นี่ สมพรว่า โทโทรคุยแล้วว่ามันยากเงินทองบ่ค่อยมีมันไกลบ่ต้องมาดอกลูก
ค่ะ
ขึ้นคูขึ้นค้าอยู่พุ่นเดี๋ยวพ่อสิบอกว่าเฮ็ดแบบใด
ยังน้ำมะพร้าวคือถือไปเร็ว
น้ำมะพร้าวเต็มนาเลยเห็นบ่
แล้วแล้วแล้วเราว่าสิเฮ็ดแบบใดแบบใดเดี๋ยว ใส่ค่าครูเด้อลูกร้อยเก้าเก้าแล้วก็ขึ้นอยู่บ้านเลย
อืม
เออก็ขึ้นอยู่บ้านบัดนี้ ขึ้นแล้วก็บอกพ่อพ่อฝันบอกล้างลูกในเด้อว่าว่าลูกนี่ซื้อมาแล้วจังซี่สิไปแนวทางไหนสามหาสิเอามาได้อยู่บ่หาสามสิเอามาได้อยู่บ่
อืม
เที่นี่แม่หอมหวนโทรไปตอนเช้า โอ้ยบ่ได้ดอกสมพรน่ะบ้าอยู่แต่หาสามบอกกับบ่ฟังมึนคือหยังนี่ว่าซั่นว่า ปูน่ะว่าว่าสมพร
อืม
เอ้าปูสิไปปูสิไปกองสลากปูก็ถีบมันเข้ารถติว่าปูก็เอาหาสามมันบ่แม่นที่กับเพิ่นบ่ให้ออกสิเฮ็ดจังไหนว่าซั่นแล้วเว้าเลยนะ
อืม
ที่นี่พอเว้าแล้วว่าไหนบัดนี้ เอาจังซี่ซะเอาอันนี้มาแล้วเดี๋ยวแลงนี่พ่อสิไปเราเว้า
อืม
แลงนี่พ่อสิเอาชุดนี้ไปให้เพิ่นก่อน
อืม
เพิ่นว่าแม่นบ่แม่นจังไดเดี๋ยวพ่อสิใส่เองดอกแล้วว่า
อืม
แล้วสิใส่ลองเบิ่งนะติ
เราบอกว่าถ้าเพิ่นบ่เอาพ่อสิใส่เอ้าถ้าใส่แล้วมันสิเป็นจังไดหึมันเสียผาสินาคน้อยเลยเว้ามันก็คือคนเจ๊กคนจีนล่ะพ่อว้ายเขาสิบ่หัวปอติว่าซั่นแล้วว่า
อืม
เออทีนี้เอาทางสั้นลูกสัญญากับพ่อลูกสิเอามาให้ได้บัดนี้ลูกสิเอามาให้ได้เลยสุด สุดของเต้หรือสุดแบบใดลูกลูกเบิ่งในโทรศัพท์ลูกสั่งแล้ว
อืม
ลูกสิเอามาให้ได้เลยพอ ฮับปากก็พอมาก่อนว่าซั่นละว่าแล้วเว้า
อืม
ฮับปากก็พอมาก่อนฮับปากอีหยังอีกละพอ ซอยนาคน้อยได้บ่ว่าซั่น
อืม
ซอยนาคน้อยได้บ่ ซอยแบบใดล่ะพอ
อืม
แล้วแล้วแล้วเป็นหยังพอจังฮักแต่นาคน้อย ซอยแต่นาคน้อย
อืม
แล้วพ่อบริโตนสมพรที่สมพรสิตายแล้วพอ เขาสิยึดเบิดแล้ว อีหยังเขาก็เอาไปเบิดแล้ว
อืม
แล้วโควิดมาจังซี่เคยเคยหาเงินได้มื้อละหมื่นสองหมื่น
ค่ะ
หาเงินได้มื้อละร้อยยี่สิบพอว่า ตัวก็วางสิเนาะ
ค่ะ
มันหาบ่ได้อีดีได้พอพอคือหักแต่นาคน้อยบ่แม่น ได้หลายก็แล้วแต่จะพิจารณาให้พอบ่ได้บังคับว่าจะต้องให้เท่านั้นเท่านี้ สมมาพาควรแล้วแต่ใจลูกสิให้ ที่นี่ทั้งนี้ก็เว้าเว้าเลย พอ ถ้าลูกสมมาพาควรลูกจะให้คนนี้ลูกใจคนนี้ลูกใจคนนี้แต่ว่าจำนวนลูกยังบ่เว้าเพราะว่าลูกยังบ่เห็นตัวเงิน
อืมค่ะ
เออพอเว้าจังซี่เพิ่มระวังได้ฮู้บ่ ไปซื้อเอาเลยนะไปซื้อเอา
อืม
ว่า สี่สามนั่นน่ะ
ใช่
อืม
กับเจ็ดแปดแปดน่ะไปซื้อเอาว่าซั่นว้าวเราเว้าเลย
อืม
ที่นี่ตัวก็ว่า <laughs> พอ หาสามมันบ่ออกติ กะเว้าบ่ฟังแล้วว่า
อืม
เขาบ่ให้ออกเขาสิให้ออกสี่สามว่าซั่นว่าแล้วว่า
อืม
แล้วหาสามสิเอาไปทิมไว้ไสก็แล้วแต่สิไปทิมแล้วแล้วว่า <laughs> ก็แล้วแต่สิไปทิมแล้วแล้วเว้าสิเลย
อืม
พอจักเดี๋ยวเราเว้าขึ้นมา นาคน้อยนี่ ให้ตังนาคน้อยปะ ให้มันไปเลยสิบสี่บาทเด้อ
อืม
อืม
แล้วว่าเอาตังให้นางน้อยสิบสี่บาท อีนางหลานนี่ก็บ่มีเด้อนี่เราเราเราสี่ใส่ตัวเรา
ในกระเป๋าบ่มีสิบสี่ละสิบสี่บาทบ่มี
ในในกระเป๋าก็บ่มีนี่
อืม
สิบสี่บาทก็บ่มีเจ้าของก็บ่มีว่าซั่นเพราะว่าขึ้นมาบ่ได้เอากระเป๋าขึ้นมา
อืม
สิบสี่บาทก็บ่มีว่าซั่น เอาพอ ให้หลายกว่านั้นบ่ได้ติโตก็อยากโซ่เราเนาะ พอให้สิบห้าบ่ได้ติ บ่ว่าซั่นว่า
อืม
บ่ เอ้าให้น้อยกว่านั้นก็บ่ได้ติบ่เอ้าทุกที่มันบ่เป็นจังซี่เด้เพราะว่ามันสิเป็นไปทั่วเด้
อืม
ก็สิบสี่บาทยังบ่เข้าใจบ่ว่าซั่นละว่า ตังสิบสี่บาทน่ะมันมันบ่มีไผมีเนี่ย
อืม
พอพอจำได้บ่งวดนั้นพ่อบอกลูก หกแปดหกหรือหกแปดน่ะ ลูกเบิดไปเกียบสี่แสน มันบ่มาน่ะพอ แปดเจ็ดก็บ่ได้เบิดไปสี่แสนก็บ่ได้ โอ้ยเอาหัวมาเอาหัวมาแล้วก็ดึงหัวมาจังสิ
โขกเลย
โอ้ยมันเป็นจังไดมันมึนมันเราก็ตอกเอาตอกเอาเลยเด้ตอกแบบแบบตอกแบบลูกแบบหลานน่ะเข้าใจบ่ สิบสี่บาท เข้าใจแล้วพ่อว่าสั่น งงงงงไปเลยแบบนี้ แบบว่าเราแบบ แบบเราดึงหัวมาตอกเอาเลยเด้
เข้าใจบ่เข้าใจบ่ติ
เราเราเราใจหายนะ
อืม เราบอกไป
มันหักแต่หาสามหลายน่ะ
ไปจวดเอาได้บ่แล้วยังถามอยู่ตอนสุดท้าย
เออเออตอนนี้ยังยังยังว่าบ่แล้วตอนนั้นลืม พอ สิสี่สี่ไปเอาลูกอยากได้แบบเจ็ดศูนย์น่ะพอ
อืม
มันก็แบบเจ็ดศูนย์นั่นแหละ
อืม
ก็ไปนี่ก็ไปเอาถั่ว
เออ
อืม
เนี่ยจากโคราชฮอดจากเราบ่ได้ว่าโคราช
อุดร
ไปขี่ไปก็แวะเอาไปเรื่อยเอาไป พุ่นละแล้วว่าแล้วให้จอดแวะ แล้วบอกให้แวะที่นี่ตูก็เสือกอยากถามได้ป่ะเนี่ย พอพ่อก็เว้ามาโลดเป็นหยังไปนี่ปั๊มแรกหรือปั๊มสองมันกี่มันกี่ได้คักโตโตโตก็เข้าใจว่า จะเจ็ดแปดแปดแมันบ่ล่ะ
อืม
โตโตเข้าใจว่าจะเป็นเจ็ดแปดแปดพอละว่าได้คัก ไปฮอดเสื้อพ่อ เอาจากนี่ไปจนฮอดพุ่นหัวก็อุ้ยเป็นหยังมันใจดีอัศจรรย์
เออ
จอดให้กดเงินสองหมื่นสามหมื่น
เออ
ไปถึงก็ไปหนึ่งสี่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 ไป
อื ม
ไปฮอดบ้านจน
ฮอดบ้านครับ
ปกติจะจะจะขี่รถประมาณสี่ชั่วโมง หกชั่วโมงพาเมียแวะแต่ปั๊ม
เออ
ปั๊มมาซื้อแต่สิบสี่เดียว
เออ
ไปแล้วบ่พอได้ปะเนี่ย ไปไปฮอดบ้านจะต้องไปซื้อไอ้ไก่ให้หมามันเดือกเนาะมองใดเขาก็เซ้าขาย ผัดอยากหลอกผัวไปบอนพูนมันมีไก่พอมึงมันมีไก่แต่แต่เจ้าของจิตเตลิดไปซื้อลอตเตอรี่ อยู่อยู่หน้าเซเว่นเพราะตัวงูอยู่หมองหน้าเซเว่นเพราะมันเป็นจะมือสุดท้าย
อืม ว่าเขาขาย
มันจะหลาย
เจนิดเอาจานปะมาอีกจะ
ไปกวดเอาสวนผัวว่าพ่อมึงไปกินข้าวในเมืองนู่นเถอะสิไป
เอามาอีกสี่ใบ
เออ
เอาอีก
เออ
สิไปเอาอีก เขาปิดเบิดแล้วเดี๋ยวนี้เขาปิดสามทุ่มที่นี่ไอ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 บอลที่ว่าแบบร้านอาหารน่ะเขาจะเป็นย่างขายแมันบ่
ใส่ไข่ไปคนละเก่าเก่า เก่า
แต่เออผัวว่าเขาปิดร้านอาหารปิดสามทุ่ม ที่นี่กลางคืนที่นี่เขาพอเข้าไปบ้านนอน พอเอ้ยไปไหว้ไปไหว้เราอีกดิไปไหว้ที่บ้านพอโดนจิตโดนใจลูกเด้อพอเด้อให้ลูกได้คักๆเด้อพอ ลูกบ่ลืมคำคำมั่นสัญญาเลยพอเราว่าให้ให้ให้เป็นหัวเรือสร้างนาค
ทางหน้าเนาะค่ะเนาะ
อืมแล้วเราบอกให้เป็นบ่แม่นว่าให้เป็นใหญ่นะคล้ายๆแบบน้ำน้ำน้ำทีม น้ำน้ำน้ำทีมทีนี้ขึ้นรถไปตัวก็ถามปูก่อนอยู่นี่พอ หัวลูกดวงดีบ่ดี นั่งขึ้นรถไปพอมึงเอ้ยเพิ่นดวงดีเพิ่นซื้อให้เมียได้เด้อหนึ่งสี่ลางอย่างเดียวสองหมื่นเลยเจ้าใดเพิ่นก็ละซื้อเลยเด้อ
อืม
อารมณ์ดีผิดปกติพร้อม
เออบอกบอกผัวแล้วเมียที่ไปซื้อต่างหาก
อืม โอ
เพราะว่าผัวนั่น
้
พอบอกว่า อย่าเอาหลายเด้อลูกเพราะว่าดวงยังบ่ทันมา ถ้าเอาหลายมันสิบ่ได้ ลูกลูกอย่าเอาเกินนะ พอพออันนี้พอซอยถ้าพอบ่ซอยลูกจะบ่ได้เพราะว่าดวงลูกยังบ่มา อันนี้พอซอยโตก็ฮู้แล้วพอซอยจังซี่ให้ผัวซื้อแม่นบ่ผัว ว่าวางไหน มึงจะเฮ็ดหยังก็ตามสบายมึงอย่ามายุ่งกับกูโอ้ย ถ้าจังซั่นน่ะได้อีกสองหมื่นแม่นบ่
พามาอยู่ตามสบายที่บ่ให้ซื้อให้
เออ
สองหมื่นต้องได้อีกล้านสี่แม่น
นะ
อ
บ่
ื
ถ้าซื้อสองมื้อ
ม
ผัวบอกว่าไหนตามสบาย
เออ
เพราะที่นี่มือเลขบอกเมียเมียนางเบิ่งข้างล่างผัวนางเบิ่งข้างเทิง
เออ
พอเลขออกหนึ่งสี่เห็นแต่ยางยองยองมาแม่มึงออกจริงๆโอ้ย ผัดเวลาบอกให้ซื้อให้คือว่าซื้อแม่มึง
เออ
ออกจริงๆไอ้ไอ้เมียก็เมียก็ดีใจก็จิแล่ไปกอดผัวแบบสโลว์ล่ะล่ะ
เออ
ก็กอดผัวมันล่ะบอกให้ซื้อจักสองบ่ซื้อเจ้าของถืออยู่ผู้เดียว ลอตเตอรี่ก็ได้อยู่ผู้เดียว เจ้าของได้สามร้อย แม่มึงออกจริงๆว่ะ ยางลงบันไดแบบนี้แหละลงบันไดสามขั้น
ว่าสิไปกอดกันเลยขึ้นพอเตี้ย
คือพ่อสั่งบอกให้ซื้อให้แล้วเราสั่งด้วยนะว่าถ้ามันผิดเมียจะจัดการเองดอกพ่อมึงถ้ามันถูกนะเด้อพ่อมึง อย่ามายุ่งกับกูว่าซั่น ดวงดวงมาและติพอดวงลูกมายัง
ถูกต้องแล้วเด้อลูก
มาได้ติ
ถูกต้องแล้วลูก
พอ
สิได้ซอซอยสามเด้อลูกซอยสามองค์ปู่พญานาคองค์ปู่ใหญ่เด้อลูก
บ่ต้องย่านเลยพอลูกนี่เต็มใจแต่ตอนนี้ลูกยังหนักอยู่ลูกให้หลายลูกก็ยังให้บ่ได้เด้อพ่อเด้อลูกลูกขอเฮ็ดทุนเด้อ
งวดสิมาเด้อลูก งวดสิมาเด้อลูก
ค่ะ
พ่อบ่ได้เว้าเรื่องงวดนี้เด้อลูกงวดสิมาเด้อลูก
ค่ะ เยอะงวดงวดงวดที่จะถึงนี่แต่พอ
ถูกต้องแล้วลูก
อันนี้อันนี้เอาเอาเอาทุนมาจากแสนก่อนเดี๋ยวมันไหลมาพอเดี๋ยวมันไหลมา เดี๋ยวมันไหลมา
เพียงเข้าโค้งเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
แต่บ่ทันได้สร้างนะลูกเพียงเข้าโค้งเด้อลูกเด้อ
ค่ะค่ะค่ะ ให้ให้ให้เพิ่นแบ่งเอาไว้ คนละอย่างละอย่างอันใดใส่ลูกก็ให้เขาให้เพิ่นต่างหาก
ปู่สิได้มาสร้างพญานาคเด้อลูก
ค่ะ
คนที่ปั้นองค์ปู่เด้อลูก
ค่ะ
คนที่ปั้นองค์ปู่เด้อลูกเด้อ
ค่ะค่ะค่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่หอมหวนเพิ่นจัดเอาจัดการเอาแต่เรื่องเงินเรื่องทองลูกจะเป็นหัวเรือใหญ่เนาะพอเนาะ
อื ม อืมดีแล้วลูก
ค่ะค่ะลูกฮับปากค่ะ
ดีลูก ถามว่าหัวสิมาลูกได้คักเด้อลูก
ได้ครับแต่พอ
ได้คักเดี๋ยวพอซอย
เดี๋ยวพอซอย
เฮ็ดตามสัญญานะลูกเนาะ
กระซิบเลยเป็นหยังพอ
เฮ็ดตามสัญญาเลยเด้อลูก
พอ กระซิบซะเป็นหยังกระซิบกระซิบค่อยๆบ่มีไผได้ยินค่ะ
อื ม เฮ็ดตามสัญญานะลูกเนาะอืม
พอกระซิบบ่ได้สิ
อืม จ้า เอานิมนต์ปู่ตา
บ่ยอมกระซิบเลยพอ พอบ่ยอมกระซิบเลย
ว้ามานั่นได้กินทนะวันมานั่นได้กินทนะน้ำไรโดดอะไร
น้ำโอ้ยก็
ว้า
เอาน้ำมะพร้าวมา
สิคุยกับพ่อก่อน
ว้าท้องวังตะกอนโมผุนอ่ะ ท้องวังตะกอนโมผุนปะท้อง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 อีหลาวท้องได้
พอ พอกินอันนี้ก่อน
พ่ออยากหัวไหล อยากหัวไหลอยากหัวไหลเอาเอาเอา
พอ พ่อก็บอกว่าให้เอาหน่อยๆเลยได้หน่อย
เอาเอาเอาอยากหัวไหลอยากพากินน้ำมาพักกันเนาะ
จ้าจ้าจ้า พอกำลังเตรียมเด้อพอเด้อเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเลยอันใดลูกก็เตรียมมาหมดเลยพอเอ้ย
ปฏิทับปฏิทับเอาหัวมาตีด้วยเอาหัวมาตีด้วย
จ้า
เอาหัวมาตีด้วยปะท้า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 มาเกิดมาเกิด เห็นไหมเห็นไหมพ่อบอกเห็นไหม
โอ้ยพอเอาไปตลอดทางจน
เอาทิพที่บาททิพที่บาทพ่อว่าถ้าอีนั่งนั่งมาทิพที่บาทเอาพ่อ
ซอยก่อนนะ
อย่าไปช่วยหลายก็นั่นหลายก็นั่นมันบ่ได้ตั้มก็นั่นกับบ่ได้พ่อก็ยังบอกในกระเป๋าบ่มีจักบาท เห็นบ่พ่อว่าในกระเป๋าบ่มีทิพที่บาท
บ่มีสิทธิ
ให้ไปจอดเอาน้ำทางพ่อว่า
ไปไปจอด
ทิพที่บาทว่าอึดว่าอยาก
พอลูกอันนี้อันนี้ของไผเนี่ย มือบ่มีติ
คักหลาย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 
โอ้คุณ
ไอ้ พ่อก็ดีใจทันตัว
พอ
บาที่เท่าบาที่เท่าได้แนวมักแล้วไอ้เห็นแล้วนี่เห็นแล้วนี่
พอเห็นแล้วสิ
เห็นแล้วนี่ไป
เห็น พอ
ได้แนวมัก
พอ
จ้าปาก คักหลายหนังวะ
คักหลาย
ปากก็ไม่ได้นะ อีนั่งเขาข้างนะคักมาไหนงวดที่ว่าให้สิเป็นให้ก็นี่ มันเป็นให้ก็นี่สิเฮ้ย
พอมื้อนี้ลูกลูกจะเอาแฟนแบบพอเว้าไว้เลยเด้อแฟน
นั่นละ ตามเมากันทัดว่า
อ้ายลูกเก็บมาบ่
ตามเมากันทัดว่า
ซื้อมาอู้ทุกสิ่งทุกอย่าง
บ่ได้นี่ คือจังสีพ่อเราอยากหัว พ่อกับใช้ว่าเวน เอาขามาใช้เอเอาเอาจังไรล่ะเอาหัวมันลงเอาขามันถูกพ่อกับเฮ็ดว่าเวนพ่อว่าเคยใช้ใช้แต่แต่กระโดด
พอพอพอขี้อันนี้เบิ่งอันนี้คือสิสวยอยู่เด้เนี่ยพ่อ
อันใดอันแดงแดง
เนี่ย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 อันแดงๆเนี่ย
ฮะ อันว่าเอาเขาใช้ว่าเป็นว่าเอา
แล้วจะเอาไปใส่เหรอพ่อเนี่ย
เอาให้เขาถัดว่า
ไปเอาให้เขาคือเก่า
เอาไปบนไว้ถัดว่า
จ้าจ้าจ้า
ไปบนไว้กองทลา
จ้า
จังท่านเขาว่าให้เขาไปดิมาเท่าหลายขึ้นหนังเด้อ
โอ้ยเอาอันนี้ไปก็พ่อได้เข่าเดี๋ยวเอาสุดของแท้มาอีก
หลายขึ้นหนัง ได้เยอะดอกได้ได้เยอะได้เยอะคนว่าได้เยอะดอกได้ว่า
ได้อยู่
คนอยากได้ชุดไง
เพิ่นอยากได้สุดไง
เขาเป็นองค์ไงดิจะเอาชุดไงนี่วะ ชุดไงนี่
จ้า
ได้คือสั่งพญานาคนี่
จ้าจ้า
พญานาคเต็ดเสีย พญานาคเต็ดเสีย องค์ปู่ไงท่านนี่ที่ได้สั่งแล้วไปถึงเวลาแล้วเด้อลูกเด้อ
บ่มีอิหยังไปเอาตามทาง
ทางเขาวัดนี่
พอบ่มีบ่มีอิหยังไปเป็นทางเอาเป็นทางกันอยู่ติ
ฮะ ฮะ อ๋อดอก กะเว้าหรือดอกกะว่าอยากเล่ากันได้เอาอย่างว่าอีกลูก กะเว้าหรือดอกกะว่าอยากเล่ากันได้
เว้าค่อยๆพอ
ขั้นใดจักโม ขั้นใดจักโม
โอ้ เอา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 ทางสั้นเอาซ้ำนี่เดี๋ยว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 เอาซ้ำนี่ก่อนพอไปนั่งถาเลยลูกสิกำลังสิหา
บาทเท่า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 บาท เอาจะเท้าจะเท้าอยากเล่าอีกลูก
โอ้ยอยากเว้าก็เว้าตีละพอ
เอาอยากเล่าอีกลูกอยากเล่าอยากเล่าอยากเล่าเอาอยากเล่าอีกลูก
โอ้ยอยากเว้าก็เว้า อยากเว้าอยากเว้า
อีนั่งเขาข้านอันนี้เอาให้หนังค่ะว่าว่า
นะ อันนี้เอาไว้สร้างนาค
เอาไว้ทางพญานาค
จ้ะ
เป็นเงินจักบาท
แสนหนึ่ง
สิบบาท
จ้ะ
เป็นเงินสิบบาท
ค่ะ
อันนี้สิบบาท
สิบบาทจริงค่ะเนี่ย
อันนี้สิบบาทเนาะ
ค่ะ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 
ไทยอีร่างหลาเป็นเงินจักบาท
ไหนของนางลา
ไทยอีร่างหลาเจ้าไทย
โอ้ของนางลาห้าบาท
เอามาหาบาทเออถูกต้องเอาหาละละเอาหาละละถูกต้องถูกต้องเราเราเอาหานั่นละ
จ้ะ เอาห้านั่นล่ะ
เออถูกต้องแล้วนั่นน่ะอันนี้เอาสิบบาทอันนี้เอาหาบาทถูกต้องวะ นั่นละถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว
มันงงเด้พอ
มันถึงว่าหนังสิบบาทต้องห้าบาท เออ เปิดอีกแล้ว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 ไปไปไป
มันบ่คือสิบสี่บาทเด้พอ
อ๋อมันแต่ว่าคือนั่นละ
อะบ่มันงงซั่นนี่
อ๋อมันถึงงงเองหนังมันถึงงงเองหนังมันถึงเอาตรงตรงวะ เอ้าจังท่านตามไหนผู้ใดด่าว่าวันนึง
หนึ่ง พอหนึ่งศูนย์ห้า
สิบห้าศูนย์ป้าสิบห้าศูนย์ สิบห้าศูนย์เออว่าแต่ว่าเป็นรับพ่อกระดาษว่าไปทันละ อันนี้สิบบาทอันนี้ห้าบาท
จ้ะ
เออถูกต้อง
อ่า
ที่ได้ทางพญานาคกันว่าแต่ท่านที่ได้ทางแม่นวะ
อืม
มันจะที่ได้ทางได้ แต่ท่านว่าได้ทางนี่
สิบบาทก็ห้าบาท
เอาสิบบาทกับห้าบาทนั่นละ
มันหาใหญ่เด้พอเนี่ย
เอาเหมือนกันก็หาง่ายนั่นละ
หาใหญ่หาโคโลคดีเลยติ
เอาเอาไว้ข้างท้ายก็ได้ดอกหาง่ายๆนั่นละเอาไว้ข้างหลังก็ได้ดอกหาง่ายๆนั่น
โอ้ หาหาใหญ่ๆเอาไว้ข้างหลังอันอันนี้สิบบาทอันนั้นหาไว้ข้างหลัง
เอาสิบบาทเอออันนี้สิบบาทอันหานั่นเอาไว้ข้างหลัง
อ่ะแล้วของนาคน้อยนี่ล่ะพอของนาคน้อยนี่เท่าไหร่นี่
เอา ไอ้
เนี่ยนาคน้อยเท่าไหร่
ก็หาคือกัน
หาอย่างล่ะ
เอาหาทื่อๆว่ะกูจักหาทื่อๆว่ะ
หาซื่อๆ
เอา
มันมันบ่หาเด้พอนี่มันสี่หนึ่งเด้
เอา หาทื่อๆกระตาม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 
นะ
หาทื่อๆหาทื่อๆนั่นละ
หาซื่อๆ เอา ซื้อหาซื่อๆเขาสิจ่ายบ่ล่ะพอ
เอาเอาได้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 ปากได้ปากถ้าว่าแล้วที่ไม่กิน
นะ
ที่ไปกิน ได้แค่แค่ฉันตัว
จ้าจ้า
แต่งให้พ่อไว้ค่ะ
แตงแตงกำลังพอก็ขึ้นมาหาพอก่อน
แต่งไว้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 
บ่แม่นเดี๋ยวแม่หอมหวนขึ้นมาบ่ได้เลยสิบ่ได้คุย
เอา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 ได้ได้คือว่า
ครับผมเนาะอ่าตามนั้นนะครับเนาะสำหรับอ่าอ่าเป็นแนวทางนะครับเด้อผู้ใดมักไผชอบก็จังว่ากันจำได้บ่ครับ อ่าเพิ่นว่าสิบบาท กับห้าบาท อ่าก็เอาเอาเป็นแบบ เอาแบบ ง่ายๆนะครับ ตีไปก็ อ่าหนึ่งศูนย์ห้านะครับเนาะ อ่า หนึ่งศูนย์ห้านะครับสิบบาท เนาะกับห้าบาท ก็หนึ่งศูนย์ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะครับเนาะก็ตามนั้นครับผมสำหรับ แนวทางอัน ตัวนี้นะครับเนาะก็เบิ้งพิจารณาเบิ้งเพราะว่ามันอยู่ต้น อ่าต้นต้นอยู่เนาะครับเนาะบ้านที่ใกล้สิออกง่าย แต่ว่าขั้นผู้ใดพอ ลอตเตอรี่ก็ไปหา ก็หาได้ครับเนาะก็จะเอาศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ห้าไปสั่นเนาะครับเนาะ ตามนั้นครับผมเนาะหาหยิบหา อันนั้นไว้ครับผม อย่าลืมนะครับหนึ่งศูนย์ห้าหรือว่าศูนย์ห้าเนาะเลขท้ายสามเลขท้ายสองตัว อาจจะเป็นรางวัลใดรางวัลหนึ่งก็ได้เนาะอ่าสามตัวท้ายก็ได้นี่จะเอาสามตัวหน้าก็ได้นะครับหนึ่งศูนย์ห้า หาเบิ่งนะครับเนาะเอาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผมไปมาคอยสอบก็ต้องว่ากัน เพิ่นก็แม่สมพรเพิ่นก็ได้เดินทางมานี่ก็ ก็มาหา
อันเล็กหอยอยู่นี่ไปใส่บ่
อ่า แล้วอยู่ได้กินให้ปู เนาะให้ปูกินนะครับเนาะ ตามนั้นครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ เบิ่งผู้ใดเข้ามากะ พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภบ่ ครับผมใครเข้ามารับชมกะขอให้โชคดีไม่ใช่ อ่าที่นี่เนี่ยแม่สมพร งวดที่แล้วก็เว้าจังซี่แหละครับ ปู่บอกเพิ่นจังซี่ล่ะอ่า สิบสี่นะครับเนาะ สิบสี่บาท งวดนี้ สิบ ห้าบาทนะครับเนาะอ่าก็จะเป็น อ่าสิบบาทกับอีกห้าบาทนะครับเนาะเอาตามนั้นครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีไม่ใช่ อ่าขอให้แฟนช่องมี เงินแสนเงินล้านคือเพิ่นเนาะครับเนาะเอาเงินเป็นปึกเป็นปึกอยู่เอาสวัสดีครับ